ร้อนๆแบบนี้ต้องจัดแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเท่าเลยค่ะ เฉาก๊วยนะคะ ชื่นใจคลายร้อนและที่สำคัญคือเราทำเฉาก๊วยเองค่ะเพื่อนๆ ทำกินก็โคตรง่าย ทำขายก็กำไรงามสุดๆนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้าเพื่อนๆ เราจะใช้ผงเฉาก๊วยสำเร็จรูปนะคะ ตานี้เลยนะตัวเอง ไม่ต้องกลัวนะว่าจะทำไม่เป็น เพราะว่าเขามีวิธีทำข้างถุงให้ด้วยนะคะ เราจะใส่ไปทั้งหมดเลยนะคะ เฉาก๊วยถุงเนี้ย2 ขีดนะคะ ผสมกับน้ำ400 กรัม ผสมคลุกเคล้าให้หมดผงเฉาก๊วยเลยนะตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้เฉาก๊วยเขาเป็นก้อนนะคะ แล้วพักไว้ก่อน ทีนี้เราจะใช้น้ำเปล่านะคะ 2 กิโลนะคะ วันนี้กุ้งจะใส่ใบเตยไปด้วยเพื่อให้เขาหอมๆเนาะ เอาไปตั้งจนเดือดแล้วใบเตยส่งกลิ่นหอม เอาใบเตยออกค่ะ และทีนี้เราจะหรี่ไฟนะตัวเอง หรี่เป็นไฟอ่อนก่อน แล้วเราก็จะเอาผงเฉาก๊วยที่ละลายน้ำไว้อะค่ะ เทผสมไปทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคนด้วยนะ คนให้เร็วๆเลยนะคะ เพราะเฉาก๊วยเราจะได้ไม่เป็นก้อนนะตรงนี้นะ พอใส่เฉาก๊วยไปหมดปุ๊บ เราก็จะเพิ่มไฟนะ เป็นไฟกลางคนตลอดเวลาคนเร็วๆนะ เฉาก๊วยของเราจะได้เนื้อเนียนๆไม่เป็นก้อนค่ะ พอเขาเดือดแบบนี้ปุ๊บ เราก็จะเอาไปเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ แล้วปล่อยให้เขาเซ็ตตัวจนเย็นเนาะ พอเย็นเสร็จปุ๊บ ระหว่างเรารอให้เฉาก๊วยเซ็ตตัวเราก็มาทำน้ำเชื่อมกันก่อน วันนี้เราจะใช้นะคะ น้ำเปล่า ครึ่งกิโล น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโล เอาไปตั้งไฟแค่นี้ค่ะ พอให้เขาเดือดแล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นแค่นี้พักไว้ก่อน ใช้เวลาประมาณสัก2 ชั่วโมงนะคะ กว่าเขาจะเซ็ตตัวนะคะ ก็ทีนี้เรามาตัดชิ้นตามต้องการกันได้เลยค่ะ จะตัดชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแค่ไหนก็ได้นะคะ พร้อมหม่ำกันได้แล้วค่ะ ขอบอกเลยว่ากินกันได้ทั้งบ้านแถมแจกข้างบ้านได้อีกนะคะ คือบอกว่า ทำกินง่ายทำขายกำไรงามจริงค่ะเพื่อนๆ รสชาติของเขานะหวานเย็นชื่นใจจะหวานมากหวานน้อยแล้วแต่น้ำเชื่อมเลย แล้วก็ เนื้อเฉาก๊วยนะตัวเองนุ่มๆเด้งๆหนึบๆนะคะ ถ้าเพื่อนต้องการให้มัน เด้งกว่านี้เพื่อนก็ใส่น้ำให้มันน้อยกว่านี้ตามข้างถุงเขามีไว้บอกให้นะคะ เขามีไว้บอกเลยทำตามนั้นเลยค่ะ จะหวานมากหวานน้อยก็เติมน้ำเชื่อมเอาใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยหรือน้ำตาลแสดงคือหอมชื่นใจมากๆ ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ทำก็ง่าย ชื่นใจไม่มีอะไรแบบเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมแล้วเวลานี้ค่ะ แล้วถ้ากินไม่หมดเราสามารถที่จะเอาเฉาก๊วยนะคะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆแช่ตู้เย็นไว้เก็บไว้กินได้หลายวันนะ คือขอบอกเลยว่าชื่นใจมาก